จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะทางเราขอมาคำนวณสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ การคำนวณสูตรของเรานะคะสำหรับช่องของเรานะคะหายไปนานนะคะเพราะว่าหลังจากมีการเลื่อนนะคะผลของสลากรัฐบาลในงวดวันที่1เมษายนพ.ศ. 63นะคะไปถึงวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 63นะคะหลังจากมีการเลื่อนผล ออกรางวัลแล้วนะคะทางเราก็ไม่ได้คำนวณสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้มีการระบาดเรื่องโควิด -19 เยอะนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะมีการดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ จ้ะทางเราก็ไม่ได้คำนวณสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบน้ำนะคะ ใกล้ จ้ะก่อนจะถึงวันที่2นะคะเหลือเวลาอีกนานนะคะประมาณ1เดือนอีกนะคะเพราะฉะนั้นทางเรานะคะสำหรับการคำนวณสูตรขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะวันละ1หรือ2สูตรเท่านั้นนะคะ จ้ะ ขอให้ท่านผู้ชมรับชมไปเรื่อยๆนะคะสำหรับสูตรคำนวณนะคะทางเราขอมาคำนวณให้วันละ1หรือ2สูตรนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับวันที่2พฤษภาคมนี้นะคะ การคำนวณสูตรในวันนี้ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะหลัก10บนจากหลัก10บนนะคะแนวทางในงวดวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 63สำหรับสูตรในวันนี้นะคะเอาหลักแสนบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักร้อยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับ2คงที่นะคะ จ้ะรวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตอนนี้เรื่องโควิด -19 นะคะระบาดเยอะนะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบไปเรื่อยๆนะคะ หลักแสนเลข5 5บวก5ได้10 10บวก8 18 18บวก1 19 19บวก6นะคะ25ได้เลข5 5บวก2ได้7จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก774สำหรับสูตรคำนวณหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข5และเลข7ผลออก3ตัวบน774เพราะฉะนั้นการคำนวณหลัก10บนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก774จ้ะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักแสนเลข4 4บวก7 11 11บวก6 17 17บวก1 18 18บวก2 20 20ได้เลข0นะคะ0บวก2ได้2สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก2 2 7 การคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข0และเลข2ผลออก3ตัวบน2 2 7เพราะฉะนั้นการคำนวณหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก2 2 7สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักแสนเลข5 5บวก2ได้7 7บวก2ได้9 9บวก9 18ได้เลข0นะคะขอโทษนะคะได้เลข8นะคะ18ได้เลข8 8บวก2นะคะได้10 10ได้เลข0สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก403การคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข8และเลข0ผลออก3ตัวบน403เพราะฉะนั้น การคำนวณหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ เลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก403เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลข7 7บวก4 11 11บวก9 20 20บวก9 29 29บวก2 31ได้เลข1นะคะ1บวก2ได้3สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก938สำหรับการคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข1และเลข3ผลออก3ตัวบน938เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก938สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักแสนเลข8 8บวก9 17 17บวก9 26 26บวก2 28 28บวก4 32ได้เลข2 2บวก2นะคะได้4สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก446สำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข2และเลข4ผลออก3ตัวบน4 4 6เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้4นะคะ เลข4นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก4 4 6นะคะคืองวดวันที่16มีนาคมที่ผ่านมานะคะ3ตัวบนออก4 4 6สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่2นะคะ เลื่อนไปวันที่2แล้วนะคะวันที่2พฤษภาคมพศ63นะคะสูตรคำนวณหลักสิบบนนะคะขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนเลข5 5บวก4ได้9 9บวก7 16 16บวก7 23 23บวก6 29ขออีกครั้งนะคะขอย้ำอีกครั้งหลักแสนเลข5 5บวก4ได้9 9บวก7 16 16บวก7 23 23บวก6 29ได้ตัวเลข9นะคะ9บวก2ได้11ได้เลข1สำหรับผลออกนะคะเรารอลุ้นกันดูนะคะ จ้ะการคำนวณสูตรหลักสิบบนของเราในวันนี้คำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลข 9 และเลข 1 เลข 9 และเลข 1 นะคะสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนนะคะในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 63 นะคะ ยังไงก็สำหรับสูตรคำนวณนะคะขอฝากท่านผู้ชมนะคะเรามารับชมกันต่อนะคะ ในการเลื่อนผลสลากรัฐบาลนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ จ้ะ คำเตือนนะคะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะเฮงๆรวยๆนะคะในวันที่ 2 พฤษภาคมนี้นะคะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ